กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านเช่นเคยครับ วันนี้ก็ จะมาแนะ นะฮะ อ่าตรงนี้ไฟสะท้อนนะ แนะแนวทางในการต่อนะ บอร์ด supply เช่นเคยนะครับผม นี่ก็เป็นแบบ บอร์ด supply แยกนะฮะ แยกตัวป้องกันลำโพงนะฮะตัวนี้ เป็นตัว นะ มีตัวป้องกันลำโพงในตัวนะฮะ นี่แบบ ไม่มีตัวป้องกันลำโพงในตัวนะไม่มีตัวลำโพงกันลำโพงนะฮะ มีไดโอด นะ ตัว C นะฮะสี่ลูกนะ ใช้ได้สูงสุดถึง ร้อยโวลต์หมื่นไมโครนะฮะ แล้วก็ตาม สัญลักษณ์นะ เนี่ยลบนะฮะ แต่ไดโอดด้านนี้เป็นเป็นบวกนะถ้าไดโอดนะ แต่ถ้าเป็นคาปานี่ลบนะแล้วก็ ใส่ตามที่เขาบอกนะ ประมาณนี้ นะ นะฮะเนี่ย เราก็ใส่ ใส่ตามที่เขาเขาบอกสีไว้นะเนี่ย เนี่ย นั่นลบนะฮะ เนี่ย นั่นลบนะแล้วก็สี่ สี่ตัวแล้วก็ ใส่สี่ลูกเลยนะ ถ้าเรามีกาวแล้วก็ ใช้กาวร้อนนะฮะ เยอะ เอ่อกาว ที่เป็นแท่งอ่ะ กาว แท่งที่เป็นเหมือนกับเทียนนะฮะ เพื่อหยอดไว้เพื่อไม่ให้ นะสำหรับคาปาเรา โยกนะ นี่ก็เป็นไดโอดนะ แต่เข้านะ ออกจาก หม้อแปลงเราก็มีสามเส้นนะฮะ สามเส้นนะ อ่า เอ ซี เอ ซี เก้านะ มีสามเส้นนะ เอ ซี เอ ซี เก้า เอส พี เค เก้านะเราต้องใส่เก้านะ สำหรับบอร์ดแบบนี้นะ เนี่ย เราก็เสียบหรือเราจะบัดกรีก็ได้ มีสามเส้นนะ เอ ซี เอ ซี เก้านะฮะ สำหรับบอร์ดประเภทนี้นะ หนึ่งไดโอดบิดนะฮะ แล้วก็ ไฟ เช่นเคยนะฮะ นะ ก็บอกว่าสิบสอง ศูนย์ แล้วก็เชื่อมต่อศูนย์มาฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ศูนย์ใส่ศูนย์กันด้านล่างก็ได้นะเนี่ย ศูนย์เชื่อมต่อมาศูนย์ฝั่งนี้ นะฮะ สิบสองนะฝั่งนี้นะ แล้วก็เอามาเชื่อมตรงนี้สิบสองฝั่งนี้ด้วย นะ เวลา เราต่อนะ จากหม้อแปลงมาสิบสอง ศูนย์ หรือสิบสอง สิบสองเนี่ย มันมีสองเส้นกับสิบสอง สิบสองก็ลงนี้เลยครับสองเส้นนะ ถ้ามันไม่มีศูนย์วันนี้ ก็เช่นเคยก็เหมือนกับที่ผมบอกคลิปก่อนนะไดโอดตัวนี้ก็ต้องการ rectify นะ ผ่าน คาปาตัวเล็กนะนี่ครับ แล้วก็มาต่อนะฮะ ด้านนี้พัดลม สิบสอง กาวบวกลบนะตรงนี้ออกมาทำงาน rectify ไปแล้วนะเราก็จะต่อใต้ปิ้นก็ได้ นะนี่ผ่านไดโอดมาตรงนี้นะฮะ ไดโอดตัวนี้ นะ คาปา เดอร์นะ นะฮะ คาปาเรียบร้อย ไดโอดข้ามคาปามา เป็นไฟบวกตรงนี้ นี่ฮะสิบสองโวลต์นะฮะ เนี่ยสิบสองโวลต์ศูนย์แล้วก็ต่อพัดลมจากตรงนี้เลยสิบสองโวลต์ศูนย์ เช่นกันสิบสองโวลต์ศูนย์นะฮะ ฝั่งนี้ วี ซี ซี บวกที่เขาการและ define เรียบร้อยแล้ว สำหรับ หม้อแปลงนะเห็นไฟตรงเรียบร้อยผ่านคาปาคาปาเราก็ใส่ นะให้ตรงนะฮะนี่ตามสัญลักษณ์ลบเนี่ย เราก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ สี่ลูกเรียบร้อยแล้ว นะ กาวก็ จะวิ่งมานะตรงกลางเลยนะ ที เค นะ จี เอ็น ดี จี เอ็น ดี นะ ฝั่งนี้เนี่ยสัญลักษณ์นี้ไฟลบนะฮะ ลบนะฮะ ฝั่งนี้ลบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะนี่ตามแบบสัญลักษณ์ของ อ่าบอร์ด Hexify นะฮะสี่ สี่ สี่นะแบบแยกนะฮะ ต่อไปแล้วก็ เป็น แผ่นขนานคาปา แบบแปดลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีตัวป้องกันลำโพงในตัว บางท่านบางคนก็ที่ได้สอบถามมานะฮะ นะแผ่นแบบนี้ สามารถ ไฟออก ได้กี่เส้นนะ มันได้ตามกำลังที่เราจะจะทำเลยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะ ส่วนการเข้านะครับผม มันรองรับได้ สองลูกนะฮะสำหรับ หม้อแปลงนะ หม้อแปลงทั้งหมดมีสามเส้นใช่ไหมครับผม มี วี ซี ซี แล้วก็ใส่ วี ซี ซี ฝั่งนี้เส้นหนึ่ง กราวนี่กราวนะ กราวตรงนี้เส้นหนึ่ง วี ซี อีกเส้นหนึ่งใส่ฝั่งนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ยฝั่งนี้นะมันก็จะแยกกันหนึ่งลูก เรามีลูกที่สอง เราก็ใส่ นะ เอ ซี เก้า เอ ซี นะ แต่ ถ้าเรามีสองลูกเราต้อง สังเกตนะฮะไฟขาออก ให้มันตรงเส้นเดียวกันนะ ให้มันตรงเส้นเดียวกันทั้งสองลูกถึงจะเข้าหากันได้ ถ้ามันผิด นะผิดเฟสปุ๊บ นะหม้อแปลงก็จะลั่นอืดหม้อแปลงเลยถ้าเรามีไฟโหลด มันก็จะแดงนะถ้าเราใส่ให้มันตรงก็จะใช้ได้นะฮะนี่ วี ซี เก้า วี ซี เอ ซี เอ ซี เก้า เอ ซี นะสามารถรองรับ ได้สองลูกนะ ไดโอดแล้วก็ สองอันนะ แล้วก็ใส่ให้ตรงนะฮะสำหรับ เนี่ย ฝั่งนี้บวกลบนะฮะเนี่ย ไม่เหมือนกับไดโอดนะถ้าไดโอดฝั่งนี้บวก แต่ถ้าเป็นคาปาฝั่งนี้ลบนะสีขาวนี่ใส่ลงไปหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูก ใส่แล้วก็พลิก ทำการบัดกรีให้แน่นเรียบร้อยแล้วก็ ใช้กาวเทียน นะที่เป็น กาวร้อนๆเป็นแท่งนะฮะ ทำการหยอดยึดเอาไว้ยึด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  ยึดตัวคาปาเนี่ยเนี่ยให้มันติดกันไม่ให้มัน คอนนะสำหรับตัวใหญ่ๆนะฮะ แล้ว สำหรับ ไฟนะเนี่ย ผมจะติด นะสำหรับผมก็จะ ทำการบัดกรีใต้ดินนี่ก็เลยไม่ได้ใส่นะ ก็เช่นเคยนะเนี่ย สิบสอง ศูนย์ เช่นเคย เอ ซี สิบสองนะ สองศูนย์เช่นเคย อ่า เราก็ เช่นเคยสิบสอง ศูนย์ เรามีสิบสอง สองเส้นเราก็ใช้ลงเลยสิบสอง สองเส้นตรงนี้ มันไม่มีศูนย์แล้วก็ ลิงก์ ลิงก์สาย นะ โยงมาฝั่งนี้ ข้างล่างนะหรือข้างบนถ้าเรามีตัว ฟันปลาตรงนี้ถ้าเรามีรากฟันตรงนี้ก็ใส่ถ้าเราไม่มีก็ วัดกรีด้านล่างนะครับผม วัดกรีด้านล่างมานี้มาโยงมาฝั่งนี้ โยงมาฝั่งนี้นะ เพื่อให้ไฟมันสามารถวิ่งได้เพราะเรามีแค่สิบสอง สองเส้น หรือเก้า เก้า เก้า สองเส้นนะเราก็มาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ เก้าก็ได้นะ นะมันไม่มีศูนย์แต่ ไดโอดตัวนี้ก็จะทำการ rectify ของมันเองเข้าคาปา นะสำหรับ ตัวป้องกันลำโพง มันก็ทะลุมานี่นะบางคนหาไม่เห็น มันก็จะทะลุมานะ เนี่ย ผ่านคาปาตัวนี้นะ มันก็จะวิ่งมานี่ ถามว่าเราต่อตรงนี้ได้ไหมก็ต่อได้ เราต่อตรงนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะนี่ บวกลบเหมือนกัน ได้เหมือนกันนี่ บวกลบ ได้เหมือนกันนี่ มันก็มาเส้นเดียวกันนะ ฝั่งนี้บวกแล้วก็เอาบวกใส่ ฝั่งนู้นลบเราก็เอาลบใส่นะสำหรับ พัดลมนะ นี่ เราจะต่อตรงนี้ก็ได้นะ บวกลบก็บอกอยู่ แต่เราอยากลัด นะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะมันเส้นเดียวกันมันโยงมาหากัน นะสำหรับพัดลมนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็ได้บวกลบตรงนี้ก็ได้บวกลบ ตรงนี้ก็ได้บวกลบเช่นกันนะ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับฝั่งนี้พอเราลิงก์สายไฟฝั่งนู้นนะฮะ เราลิงก์สายไฟตรงนี้เรียบร้อยแล้วพอมันมี สิบสอง สิบสองหรือเก้า เก้าเอาเก้า เก้าก็ได้ นะ เก้า เก้าก็ได้มาใส่พัดลมหรือเอา สิบสอง สิบสองก็ได้สิบสองเราจะมาใส่ในนี้ก็ได้เอาเก้า เก้านะมาใส่พัดลมนะ แต่ถ้าคนชอบแรงก็ เอาสิบสองนะสิบสอง สิบสองนะนะฟ้าฟ้าบางครั้งก็มีฟ้าฟ้าโยงจากฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วก็เช่นเคยมันก็ผ่านไดโอดนะตัวนี้ การ rectify เข้ามานะเป็นบวกลบเช่นเคยนะ บวกลบเช่นเคยเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นลบฝั่งนี้ก็เป็นบวก แล้วก็ต่อตรงนี้ก็ได้นะ จำตรงนี้เลยก็ได้บวกลบ หรือก็จำตรงนี้ก็ได้ นี่หรือจำตรงนี้เลยที่เขาบอกตัวนี้เลยนะ ก็บวกลบตรงนี้เลยนะฮะ นี่ ใต้พินก็ได้นะตามที่เราจะ ทำ <coughs> ตามที่เราจะ ต่อนะสำหรับต่อไปก็ เป็นตัว ป้องกันลำโพงตัวป้องกันลำโพงก็จะมีไฟเหมือนกัน นี่ เขาก็จะบอกเหมือนกันดักฝั่งนี้นะ บวกลบสิบสองก็ได้สิบสอง อาจจะใช้สิบสอง สิบสองหรือสิบแปด สิบแปดก็ได้เพราะมันมีตัว นะ ป้องกันแรงดันอยู่แล้วสิบสองนี่แหละ ถึงจะเกินสิบสองมาแล้วก็ตัวมีตัวนี้เนี่ย ป้องกันไว้เรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อใส่ สมมติว่ามีสิบแปด สิบแปดก็เอาสิบแปด สิบแปดเลย เนี่ย แต่ บางครั้ง นะ มันไม่มี บางครั้งตัวป้องกันลำโพง กับชุด supply บาง บางอันมันไม่ มันไม่ถึงกับ กาวหลักเราก็ต้องจำให้มันถึงกาวหลักเหมือนกันกาว ให้ถึงกาวหลักแต่บอร์ดนี้เขาทำเรียบร้อยแล้วถึงกาวกันหมดเลยนะ กาวหลักก็อยู่ตรงนี้ตรงกลางๆนี้นี่ ที่มีสีเด่นเนี่ย นี่ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้กาวหลักนะ ก็ต้องโยงให้ถึงกาวหลักด้วยนะ เพื่อป้องกันลำโพงของเราก็จะทำงานดีนะครับต่อตรงนี้นะครับสำหรับไฟตัวป้องกันลำโพงบางท่านบางคน สงสัยแต่ผมก็ เอาลิงก์ออกมาให้ชัดเจนนะเนี่ยลิงก์สายออกมา ให้ชัดเจนในการทดสอบนะ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบ นะสมมติว่า เรามีไฟสิบแปด สิบแปด สิบแปดมันไม่มีศูนย์เราก็ใส่เลยแค่สิบแปด สิบแปดเดี๋ยว ตัวทำการเนี่ยพวกไดโอด ในระบบของเขาเนี่ยก็จะทำการ rectify ให้เป็น ground เองนะ นี่มีตัวไดโอดอยู่ สองตัวนี่ นี่ ไดโอดสองตัวนี้ก็จะทำการ rectify นะ เนี่ย ทำการ rectify เข้ามา ผ่านคาปาเซนเตอร์แล้วก็มาป้องกันไม่ให้ไฟเกินนะ ไฟก็จะไม่เกินเพราะตัวมีตัวนี้นะฮะ เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะ เจ็ดแปดหนึ่งสองนี่ตัวนี้ ตรงกันเรียบร้อยแล้วไม่ให้ไฟเกินเรียบร้อย นะแต่ไฟเกินมากตัวนี้จะร้อนนะ แล้วก็มีสิบห้าก็ได้สิบห้า สิบห้าแล้วก็ใส่ได้เหมือนกันสิบแปด สิบแปดก็ใส่ได้นะ ป้องกันลำโพงก็เช่นเคย สำหรับ เขียนว่า ตรงนี้ก็แกม แอม นะ แอมแล้วก็ใส่แอม เอส พี เค แล้วก็ใส่ เอส พี เค เอส พี เค นะแอมก็ใส่แอมนะฮะ เนี่ยพวกนี้ แอมก็ใส่แอม เอส พี เค ต้องใส่ เอส พี เค นะฮะ นะถ้าเขาเขียน แอม แล้วก็เสียบใส่ แอม ถ้าเขาเขียน เอส พี เค แล้วก็ตรง เอส พี เค ก็ เข้า ฟิวนะก็บอกฟิวนะฮะ เอส พี เค นะ แอม ก็มาจาก power amp ที่เราประกอบเป็นลงโมดูลเรียบร้อย สำหรับ อันนี้ก็เป็นไฟนะสมมติว่าหันมานะ คาปาของเรานะฮะ ถ้าเราเสียบเสียบเสียบเต็มแล้วมันก็จะเต็มมาเลยฮะฝั่งนี้ก็ เป็นไฟบวกนะฮะนี่ บอกเรียบร้อยบอกชัดเจนไฟบวกนะฮะ นี่ไฟลบฝั่งนี้ นี่ ลบฝั่งนี้ตรงนี้เก้านะ เพื่อนบางท่านบางคนนะครับได้ถามผมว่า สมมติบอร์ดแบบนี้ มันต่อได้ มันต่อได้กี่ เนี่ยมีตัวนี้ต่อได้กี่ กี่เส้นกี่อันนะ นะเขาสงสัยนะฮะ สอบถามมาเราไม่ต้อง จ้ำเลยแล้วก็จ้ำด้านล่างนี้เลยก็ได้นะฮะสำหรับ เพื่อนๆนะฮะ หรือท่านผู้ชมนะ เราก็จ้ำลงตรงนี้เลยฮะ ด้านใต้นะฮะ ส่วนไฟบวก เนี่ย ไฟบวกตรงนี้ เราก็ ใช้สายยาวเลยนะ แยกออกไป ทำการ ตัด นะพลาสติกหุ้มสายออกนะ แล้วก็เอามาทาบใส่ตรงนี้นะ มันจะทำยังไงนะ ทดสอบให้ดูนะ <coughs> แป๊บเนี่ยนะ เนี่ยฮะ เสร็จว่าเรามีสายอย่างนี้ ตัวนี้ไปอีกโมดูลหนึ่ง ฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนี้ไปอีกโมดูลหนึ่ง ไฟบวกนะฮะ เราก็ทำการ ปาดตรงนี้ออกนะปาดตรงนี้ออกเลยนิดหนึ่งก็พอดีพอดีกับตัวตรงนี้แล้วก็วาง นะเนี่ย ปาดลง นะ ปาดออกทำการ ทาฟัก แล้วก็ ตะกั่วละเลงเรียบร้อยแล้วก็มาวางนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ ต่อตรงนี้ก็ได้นะบางท่านบางคนที่ที่ได้สอบถามว่า มีตัวจ้ำนี่กี่จ้ำนะ มันไม่สัมพันธ์แล้ว แล้วก็ลงตรงนี้เลยนะปาดตรงนี้ลงตรงนี้ตรงนี้ก็ไปด้านซ้ายฝั่งนี้ก็ไปด้านขวานะ นะตัดพอดีพอดีเผื่อเอาไว้ไม่ให้ยาวไม่ให้สั้นจนเกินไปนะ ตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งลบนะฮะแล้วก็ทำเช่นกันแล้วก็ เผื่อออกมานะฮะ ฝั่งนี้ก็เผื่อออกไปก็ทำการ ปาด ทาฟัก ตะกั่วละเลงเรียบร้อยแล้วก็วางลงนะเนี่ยวางลงอย่างนี้ นะ ตัวนี้ก็ไปลบ ฝั่งนี้ก็ไปลบนะที่บอร์ดของเราได้โมดูลของเราแล้วตรงกาวอ่ะ กาวเราก็ทำเช่นกันเนี่ย ตรงนี้แถบลงตรงนี้ ปาด ตัดเรียบร้อยแล้วก็เอาฟัก ละเลงทาตะกัว ตรงนี้ก็ไปลงกาวเข้าไปกาวบอร์ด ได้ฝั่งนี้ก็ไปกาวบอร์ดได้ แล้วอย่าลืมนะต่อ กาวลงแท่นด้วยนะฮะ ตรงไหนก็ได้นะครับนี่นี่นี่กาวกาวกาววิ่งมานี่ นะมันเป็นกาวหมดนะครับตรงไหนเป็นกาวหรือจะต่อกาวตรงนี้ก็ได้ หรือจะต่อกาวตรงนี้ก็ได้นะฮะเส้นกาวกาวตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เนี่ยมันถึงกันหมดแล้ว ตรงนี้ก็ได้เราจะต่อแต่เราความ สวยงามแล้วก็ต่อตรงนี้ให้เป็นไฟ เนี่ยต่อตรงนี้นะด้านล่างนะ นะที่ท่านที่ได้สอบถามมาว่า สำหรับ เนี่ยตัว Rectify แบบสำเร็จรูปนี้ ถามว่าจุดนี่จุดต่อสายไฟมีกี่จุดนะ ก็ปกติก็มีสองแต่ ที่เขานิยมกันว่าเขาไม่ได้ทำข้างบนฮะมันรกนะฮะ มาด้านล่างดีกว่านะฮะต่อที่ ปาดสาย เช่นที่ผมบอกไว้นะ บอกไปเมื่อกี้ ปาดสายเรียบร้อยนะ แล้วก็เผื่อไว้ เนี่ยเผื่อไปฝั่งนู้นฝั่ง โมดูลของเราก็ปาดตรงกลางแล้วก็บัดกรีด้านล่างก็จะสะดวกสบายนะ เพราะ ก่อนที่เราจะทำมันรกมากจริงๆนะ นะ มันรกจริงๆพูดถึงว่าถ้าถ้าเราไม่ ทำให้ ให้มันดูดีก็ สายไฟจะเยอะมากเลยนะ นะแล้วก็ ทำการพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ สมมุติว่าเผื่อสายเราเผื่อสายเข้าไปที่จะ เนี่ยจาก หม้อแปลงของเราเนี่ยเราก็เผื่อเอาไปไกลๆแล้วก็ทำการ ทดสอบได้นะนี่ผมก็จะทดสอบให้ดูนะ สำหรับ ตัวป้องกันลำโพงนี่ จะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้ถ้าตุ๊บตับอ่าแล้วก็ ถ้าดูหูฟังเช่นเคย เนี่ยเห็นไหม ติ๊กนะฮะนะก็ประมาณนั้นนะนะ นี่ก็ทำเพื่อนะท่านผู้ชมที่ นะได้มาสอบถามผมนะฮะ ว่าในการต่อ มันยากไหม ในการต่อ โมดูลแบบนี้ มันมี ตัวเข้ากับไฟสายไฟเข้าโมดูลกี่เส้นกี่ทางอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็ได้บอกไปเรียบร้อยนะฮะน่าจะเข้าใจกันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่จริงๆนะ สำหรับมือเก่าๆมือเก่าๆที่เข้าใจแล้วก็ ผมพูดผิดพลาดก็จะ ได้ว่าผมเลยนะฮะ รับชมกันเพื่อความบันเทิงก็ แล้วกันนะ สำหรับท่านที่เก่งแล้วนะ เนี่ย บัตรกีตรงนี้บวกลบนะกาวนะ เราไม่ต้องไปจ้ำกันบนก็ได้จ้ำด้านล่างบัตรกรีให้แน่นๆสวยๆแล้วก็ ยืดออกไปฝั่งซ้ายยืดไปฝั่งขวานะฮะ ยืดไปฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาแล้วกาวนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ บัตรกรีเข้าลงโมดูลของเราได้นี่ก็ วันนี้ก็ขอจบนะครับผม ในการถ่ายทอดสด <laughs> ไม่ใช่ในการ แนะนำนะฮะไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะขอโทษนะฮะในการ แนะนำในการต่อนะ บอร์ด Rectify นะ สี่คาปาแปดลูกนะพร้อมไดโอดสองตัว แล้วก็ตัวป้องกันลำโพงนะฮะสามสิบแอมป์ ซ้ายขวาเป็นหกสิบแอมป์นะฮะก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับ ดีๆประโยชน์นะครับดีๆมีประโยชน์ให้ให้สำหรับท่านผู้ มือใหม่จริงๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะฮะ ขอขอบคุณนะครับในการกด ติดตามครับผม